ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาค ภาคีวังเวหนปะทะตำหนักเจตภูตตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เซียวเหยียหรือเขาก็คือศิษย์ของท่านประมุขภาคี เพราะความใหญ่โตของวังเวหนในปัจจุบัน จึงทำให้ผู้นำบางคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นั้น บางคนจำเซียวเหยียนได้ลางๆ แต่บางคนนั้นจำได้ขึ้นใจว่าเซียวเหยียนคือใคร เพราะฐานะของเซียวเหยียนในภาคีวังเวหนนั้นยิ่งใหญ่เป็นอย่างมาก หลายคนรู้ว่าเยาเฉินนั้นคือประมุขภาคี แต่เซียวเหยียนก็คือผู้นำทางจิตวิญญาณ เมื่อไหร่ที่เขายังอยู่ ภาคีจะไม่มีวันล้ม เยาเฉินนั้นอ้าปากค้าง สองตาเนี่ยจ้องมองเซียวเหยียน ถึงขนาดที่ว่าปานยุทธในกายเกิดการปั่นป่วนขึ้นมา ทำให้ข้าวของบริเวณนั้นเนี่ยพังทลายลงไป แต่เขาไม่ได้สนใจเขาเพียงแค่ลุกขึ้นมา พร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น เขาเป็นห่วงเซียวเหยียนอย่างมาก ชีวิตเขาไม่มีบุตรไม่มีธิดา เขายึดถือเซียวเหยียนเป็นเหมือนกับลูกชายแท้ๆคนเดียวของเขา ถ้าเขารู้ว่าถ้าเกิดออกมาจากมิติเพลิงมานั้น แล้วต้องทุกข์ทรมานใจแบบนี้ เขาสู้อยู่กับเซียวเหยียนดีกว่า แกนนำคนอื่นเนี่ยของภาคีวังเวหนนั้นถึงกับตกใจ เพราะปกติแล้วเหยาเฉินเป็นคนเยือกเย็นสงบ ไม่ว่าจะเจอกับเหตุการณ์อะไรก็ตาม เขาจะไม่เกิดอาการหวั่นไหวอย่างที่ปรากฏออกมานั้น นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นเหยาเฉินนั้นมีอาการแบบนี้ เซียวเหยียนก็เลยปรากฏตัวเบื้องหน้าเหยาเฉิน พอเห็นอีกฝ่ายเนี่ยมีน้ำตาไหลออกมา เขาเองก็รู้สึกละอายใจไม่น้อย สาเหตุก็เป็นเพราะว่าการหายไปของเขานั้น ไม่คิดเลยว่าจะทำให้คนอื่นหนักใจและกลุ้มใจได้ขนาดนี้ อาจารย์ข้ากลับมาแล้ว ศิษย์อาจารย์เจอหน้ากัน ความรู้สึกมากมายเนี่ยมันทะลักออกมา ฮ่าฮ่ากลับมาก็ดีแล้ว กลับมาก็ดีแล้ว เหยาเฉินเนี่ยเช็ดน้ำตาใบหน้าแก่ชราที่เคยเป็นมาเกือบสองปี เริ่มปรากฏความมีชีวิตชีวาขึ้นมา พร้อมกับกล่าวประโยคเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา ฮ่าฮ่าเท่าเยาข้าบอกแล้วว่าเจ้าหนุ่มนี่ไม่ใช่คนอายุสั้น คราวนี้เจ้าเชื่อแล้วใช่ไหม บรรพชนหัวหวินนั้นหัวเราะออกมา พอเห็นเซียวเหยียนกลับมาโดยสวัสดิภาพ เขาเองก็สบายใจ พอเซียวเหยียนกลับมา เหล่าบรรดาเรื่องตึงเครียดที่พวกเขาต้องเผชิญ ก็หายเป็นปลิดทิ้งไปจนหมด ฮ่าฮ่าประมุขน้อยมาได้ทันเวลาพอดี ออกจากด่านรอบนี้ สามารถลดความกดดันของคนในภาคี ถึงตอนนั้นเจ้ากับข้าสองคนประสานกำลัง น่าจะสกัดประมุขตำหนักเจตพูดได้ ผู้อาวุโสใหญ่หอคอยโอสถพูดออกมา ด้วยพลังฝีมือของเขาตอนนี้ ต่อกรประมุขตำหนักเจตพูด ตามลำพังก็สบายมาก ผู้อาวุโสใหญ่พูดจบ เซียวเฉินก็พูดเสริมเข้ามา เหยาเฉินกับคนอื่นพอได้ยินแบบนั้นก็ต่างตกตะลึง ก่อนจะมองเซียวเหยียน เซียวเฉินคือผู้แก่งกล้าพลังฝีมือสูงสุดของที่นี่ เขาไม่มีทางโกหกแน่นอน เจ้าหล่อหลอมเพลิงมารบัวพิสุทธิ์แล้ว ทางด้านของเหยาเฉินนั้นตกใจมากพร้อมกับอุทานออกมา แค่โชคช่วยเท่านั้นเซียวเหยียนยิ้ม เจ้าเจ้าเด็กคนนี้ พอเห็นเซียวเหยียนเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธบรรพชนหัวหวินกับคนอื่นต่างเนี่ยตกใจมากแล้วมองหน้ากันไปมา ต่างฝ่ายต่างตกตะลึงไม่รู้จะพูดอะไรออกมาพวกเขาเคยอยู่ในขั้วมิติเพลิงมาร ย่อมรู้ว่าระดับความน่ากลัวของเพลิงมารบัวพิสูจน์นั้นร้ายกาจขนาดไหนแม้แต่ระดับบรรพจารย์หอคอยโอสถออกโลกเองยังไม่สามารถได้เปรียบได้เดิมพวกเขาคิดว่าเสี่ยวเหยียนรอดตายจากขั้วมิติเพลิงมารมาได้นับว่าดีแล้วแต่พวกเขาไม่เคยคิดเลยว่าเสี่ยวเหยียนจะสามารถพิชิตเพลิงมารบัวพิสูจน์ได้นี่คือสิ่งที่เหนือความคาดหมายของเขาเป็นอย่างมากสาเหตุก็เป็นเพราะว่าเพลิงมารบัวพิสูจน์นั้นร้ายกาจจนเกินไปในสมัยก่อนตั้งแต่พันปีมาแล้วก็มีผู้แก่งกล้าพลังฝีมือเหนือกว่าเสี่ยวเหยียนมากมายอยากจะพิชิตเพลิงมารบัวพิสูจน์แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ดีฮ่าฮ่าดีมากหลังจากความตื่นเต้นนั้นได้ทำให้เหยาเฉินเนี่ยขาดสติไปพักหนึ่งหลังจากนั้นเหยาเฉินก็ตั้งสติได้ เนื่องจากไฟพิเศษอย่างเพลิงมารบัวพิสูจน์นี้ สำหรับนักปรุงโอสถมากมายเจ้าสิ่งนี้ก็คือของศักดิ์สิทธิ์ในสายตาของพวกเขาเสี่ยวเหยียนสามารถสร้างปาฏิหาริย์ครอบครองเพลิงมารบัวพิสูจน์ได้ต่อจากจิงเหยียนเหยาเซอเขาจะสามารถปะมือกับประมุขตำหนักเจตพูดโดยที่ไม่พ่ายแพ้ก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรมีประมุขน้อยมาเสริมอีกแรงคราวนี้ก็รับมือประมุขตำหนักเจตพูดได้แล้ว นี่เป็นเรื่องน่ายินดีเป็นอย่างมากผู้อาวุโสใหญ่เนี่ยกล่าวด้วยความดีใจเสี่ยวเหยียนต่อสู้กับประมุขตำหนักเจตพูดส่วนทางเขาก็จะสามารถนำคู่แข่งกล้าของภาคีนั้นปะทะกับกองกำลังของตำหนักเจตพูดอีกแรง ฮ่าฮ่าประมุขน้อยคือดาวนำโชคแห่งภาคีโดยแท้และตอนนี้ภายในโถงนั้นแกนนำมากมายก็พากันยิ้มอย่างมีความสุขถึงแม้พวกเขานั้นจะมีตำแหน่งสูงแต่เมื่อเทียบกับเสี่ยวเหยียนแล้วมันต่างกันเกินไปเสี่ยวเหยียนเป็นคนเริ่มก่อตั้งภาคีขึ้นมาและเขาเองก็ออกแรงไปมากมายเพื่อโน้มน้าวเหล่าบรรดากลุ่มอิทธิพลที่แข็งแกร่งเพื่อเข้าร่วมกับภาคีถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เหยาเฉินจะเป็นคนนั่งตำแหน่งประมุขภาคีก็ตามแต่แกนนำระดับสูงที่เริ่มก่อตั้งนั้นต่างรู้ดีว่าเหยาเฉินดูแลแทนเสี่ยวเหยียนเท่านั้นเนื่องจากเสี่ยวเหยียนนั้นไม่ค่อยชอบงานที่ต้องดูแลองค์กรใหญ่ๆสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยเหล่านั้นเสี่ยวเหยียนกลับทำการเนี่ยทักทายด้วยความนอบน้อมเสี่ยวเหยียนเองก็ไม่ได้เย็นชาใส่พวกเขาทำให้คนบางคนที่มีความเย่อหยิ่งในตนเองนั้นถึงกับตกตะลึงกับท่าทางของเสี่ยวเหยียนฮ่าฮ่าเรื่องวันนี้พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันทุกท่านก็เชิญกลับไปได้กำชับกับผู้ใต้บังคับบัญชาให้ดีคอยจับตาดูความเคลื่อนไหวของตำหนักเจตพูดในเมื่อเจ้าพวกนั้นอยากจะเปิดศึกชี้ชะตากับภาคีวังเวหนแบบนั้นพวกเราก็ใช้ความจริงบอกพวกมันว่าตอนนี้ภาคีวังเวหนหาเกรงกลัวตำหนักเจตพูดไม่ รับบัญชาสำหรับประกาศสิทธิ์เนี่ยอันองอาจของเหยาเฉินสร้างความร้อนระอุให้กับหลายคนสองปีกลุ่มอิทธิพลสองกลุ่มนี้ปะทะกันบ่อยความบาดหมางนับวันยิ่งรุนแรงและข่าวนี้สามารถปะมืออย่างดุเดือดอีกรอบหนึ่งกับช่วยผู้คนนั้นสะสมใจมากนำซ้ำการชี้วัดชะตารอบนี้เป็นตัวตัดสินว่าใครคือจอมอิทธิพลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปมัชฌิมแห่งนี้ การประชันระหว่างกลุ่มอิทธิพลเก่าแก่อย่างตำหนักเจตภูตกับกลุ่มอิทธิพลน้องใหม่อย่างภาคีวังเวหน จะทำให้ทวีปมัชฌิมนั้นเดือดพล่านขึ้นมาหลังจากจบการประชุมไปแล้วทางด้านเสี่ยวเหยียนก็อยู่ต่อเพื่อคุยกิจการต่างๆของภาคีวังเวหนในช่วงสองปีที่ผ่านมานี้กับพวกเยาเฉินเล็กน้อยหลังจากนั้นก็กลับที่พักท่านพ่อเสี่ยวเหยียนเพิ่งก้าวออกมาได้ไม่นานก็ปรากฏเสียงน่ารักของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง นางถึงกับสามารถเดินบนห้วงอากาศนั้นมาหาเสี่ยวเหยียนอย่างไวฮ่าฮ่าแม่หนูน้อยโตขึ้นเป็นกองเสี่ยวเหยียนนั้นยิ้มเนี่ยพร้อมกับยื่นแขนออกไปรับร่างเล็กๆนั้นเข้ามากอดอย่างมั่นคง มองดูดวงหน้าจิ้มริมนั้นของเสี่ยวเสี่ยวในใจก็รู้สึกอบอุ่นที่นี่คือบ้านเขาไม่ว่าจะประสบเพศภัยอันตรายแบบไหนภายนอกแต่ที่นี่จะทำให้เขารู้สึกปลอดภัย ได้ยินว่าเจ้ากลับมาแล้วนางก็ตั้งตารอจนถึงตอนนี้เสี่ยวเหยียนนั้นกำลังหอมแก้มเสี่ยวเสี่ยวเสียงนุ่มนวลก็ดังออกมา เสี่ยวเหยียนในเลื่อนสายตาไปเพียงเห็นเสี่ยวเอี้ยเซียนนั้นในชุดสีดำสองปีไม่เจอนางกับหวานละมุนขึ้นเป็นกองชวนให้รุ่มหลงงมงายเทพยุทธแล้วเสี่ยวเหยียนมองเสี่ยวเอี้ยเซียนก่อนจะพูดขึ้นด้วยสายตาเขามองถึงพลังของนางได้เทพยุทธหนึ่งดาวเวลาสองปีนางก็ทะลุด่านอุปสรรคทั้งยังก้าวข้ามระดับกึ่งเทพยุทธขึ้นสู่ระดับเทพยุทธหนึ่งดาวรวดเร็วแบบนี้เลย โชคดีที่ได้โลหิตบริสุทธิ์นั้นมาเซียวเอี้ยเซียนพูดขึ้นพร้อมกับสายตาที่มองไปทางเซียวเหยียน ตั้งแต่เข้าสู่บึงนพยมคราวนี้ทางด้านชัยหลินยังไม่เคยออกมาเลยแต่เจ้าไม่ต้องห่วงข้ากับชิงหลิงไปเยี่ยมเผ่านาคีใต้พิภพบ่อยมากเดาว่านางน่าจะพบเจอเรื่องประหลาดอะไรในนั้น พวกเราจับสัมผัสกลิ่นอายของนางได้ แต่หมดปัญญาลงไปที่ก้นบึงพอได้ยินแบบนี้เนี่ยเซียวเหยียนเองก็เริ่มเป็นห่วงเนื่องจากที่นั่นเขาเองก็เคยไปมาก่อนแต่เขาเองกลับไม่เจออะไรที่มันผิดปกติที่นั่นหรือว่าต้องลึกลงไปมากกว่านี้บึงนพยมนั้นเชื่อมต่อกับแผ่นดินใหญ่ และพลังเยือกแข็งก็มาจากที่นั่น สิ่งแปลกประหลาดเหล่านี้เขาเองก็คงคิดว่ามีเพียงแค่นาคารุ่งกืนฟ้าอย่างชัยหลินเท่านั้นที่สามารถลงไปลึกจนค้นพบความผิดปกติอะไรเข้า ดูท่าหลังจากเรื่องภาคีเสร็จข้าต้องไปที่บึงนพยงสักรอบเสี่ยวเหยียนส่ายหน้าไปมาระงับความห่วงใยลงไปชั่วคราว เวลานี้เรื่องเร่งด่วนก็คือจัดการกับตำหนักเจตพูดตัวปัญหานี้ก่อน ข่าวการหวนกลับมาอีกครั้งของเสี่ยวเหยียนแพร่สะพัดไปถึงทุกแห่งหนของกลุ่มอิทธิพลภายใต้ภาคีชั่วขณะสั้นๆทั้งภาคีคึกคักขึ้นมาทันที ชื่อเสียงเสี่ยวเหยียนดังถึงขีดสูงสุดสองปีมานี้ถึงแม้ว่าวังเวหนจะสู้กับทางด้านตำหนักเจตพูดได้อย่างดุเดือดแต่การหายไปของเหยาเฉินนั้นก็ทำให้ขุมกำลังใจของหลายคนหายไปเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเหล่าบรรดาศิษย์ของหอดาวตกเนื่องจากพวกเขาจำได้ขึ้นใจว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขาประสบเพศภัยเงาร่างของคนผู้นี้จะปรากฏออกมาและทำการแก้ไขทุกอย่างนั้นให้ดีขึ้นดังนั้นพวกเขาจึงเคารพและยำเกรงเสี่ยวเหยียนเป็นอย่างมากถึงแม้ว่าในช่วงที่เสี่ยวเหยียนเนี่ยหายตัวไปเหยาเฉินจะดูแลกิจการได้เป็นอย่างดีแต่ก็ยังคงทำให้ผู้นำแกนนำบางส่วนรู้สึกปวดหัวเนื่องจากการหายตัวไปของเสี่ยวเหยียนแต่ดีที่เรื่องเหล่านั้นหายไปเมื่อเสี่ยวเหยียนกลับมาและตอนนี้วังเวหน ที่มีผู้นำทางจิตวิญญาณอย่างเสี่ยวเหยียนถึงเวลาที่ต้องประกาศศักดาออกมาแล้วเมื่อข่าวการมาของเสี่ยวเหยียนนั้นได้แพร่กระจายไปถึงภาคีตำหนักเจตพูดกับเงียบถึงขั้นที่ว่าเรื่องที่ตำหนักย่อยนั้นถูกเสี่ยวเหยียนถล่มจนไม่เหลือซากก็ยังไม่ได้แพร่กระจายออกไปเหมือนกับพวกเขาเพียงแค่เก็บความโกรธนั้นเอาไว้เท่านั้น สถานการณ์แบบนี้ยิ่งทำให้คนของภาคีนั้นเกิดความฮึกเหิมมากขึ้นกว่าเดิมพวกเขากลับมองว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดน่าจะเป็นเพราะการกลับมาของเสี่ยวเหยียนนั่นเองสามารถคุกคามตำหนักเจตพูดได้ด้วยกำลังของคนคนเดียวนี่จึงทำให้หลายคนเนี่ยรู้สึกว่าพละกำลังของเสี่ยวเหยียนนั้นน่ากลัวมากแน่นอนว่าความคิดเหล่านี้เป็นเพียงแค่ความคิดของเหล่าบรรดาสมาชิกทั่วไปของวังเวหนเท่านั้นส่วนระดับแกนนำคิดว่าตอนนี้ตำหนักเจตพูดน่าจะกำลังรวบรวมขุมกำลังเพื่อต่อกรกับภาคีวังเวหนในระดับที่เรียกว่าแตกหักกันไปข้างหนึ่งและนี่เป็นเพียงแค่ความสงบก่อนพายุที่กำลังจะมาถึงสำหรับความกดดันระหว่างพายุตั้งเขานี้ พวกเหยาเฉินมีคำสั่งให้เพิ่มมาตรการป้องกันถึงระดับสูงสุดสายสอดแนมจำนวนมากก็กูกันออกไปราวกับฝูงตั๊กแตนไม่ว่าจะลมพัดใบไม้ไหวตรงไหนทองทวีปมัชฌิมจะถูกรายงานกลับมาที่ภาคีวังเวหนด้วยความเร็วมากที่สุดเพื่อให้พวกเขานั้นเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมีคลิปสั้นคลิปยาวสลับกันไปเนาะถ้าวันไหนยาวจัดก็ยาวเลยนะครับวันไหนสั้นก็ประมาณนี้แหละนะครับขึ้นอยู่กับว่าแล้วแต่ช่วงเวลาหรือว่าแล้วแต่บทแต่ละบทแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคครับเจอกันนะคลิปหน้าขอบพระคุณมากครับ